นะครับ วันนี้ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ สมาคมดาวเงินจัดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาหนึ่งวันเก้าวัดนะครับ วันนี้วัดวันแรกวัดอะไรครับ ครับ เดี๋ยวเชิญเข้าวัดกันเลยครับ ครับเข้าได้ครับไม่ร้อน
ใครรู้ตัวเข้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเข้า
ร้อนไงร้อน เอาไว้ไม่ไปเหรอ สุดท้ายแล้วลูก
ครับ วันนี้เราจะมาถวายเทียนพรรษากันนะครับ วัดเขาลอยนะครับ เป็นวัดแรกที่ทางสมาคมดาวเงินและเพื่อนๆสายบุญ ซึ่งมาร่วมทำบุญ ถวายเทียนเก้าวัด ในหนึ่งวันทุกปีนะครับ
นะคะนายกว่าที่ ร.ต.เรืองเกียรติ ศิริประพันธ์รัตน์ ซึ่งเป็นประธาน นะคะในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย วัดนี้เป็นวัดแรกนะคะ ต่อให้หน่อย วันนี้หลายวันเลยเสีย
ตังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตา ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
ไม่ได้เข้าวัดมานานแล้วเอกอะ
เคยมาครั้งเดียวนะ
ต้องจุดยาวเป็น